ใช้โปรแกรม Revit ในการใช้ในวิชาเขียนแบบก่อสร้างด้วยคอมพิวเตอร์ หรือเขียนแบบงานสถาปัตยกรรมด้วยคอมพิวเตอร์ จนไปถึงการใช้คอมพิวเตอร์เพื่อการออกแบบนะครับ วันนี้ก็ต่อจากคราวที่แล้วนะครับ คราวที่แล้วเราได้ทำหลังคากันไปแล้วนะครับ ได้ขึ้นหลังคากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้จะให้เรามาต่อก็คือเรื่องของการทำเชิงชายนะครับ เชิงชายหลังคานะครับ เพราะว่าถ้าเชิงชายที่มากับ ตัว หลังคาเองเนี่ยยังไม่มีเชิงชายนะครับ แล้วก็จะเป็นเนี่ยเรียบๆนะฮะเป็นลักษณะของเชิงชายเรียบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูของเรากันว่าเราจะทำเชิงชายของเราได้ในหน้าตาแบบไหนอย่างไรนะครับ มาเดี๋ยวเรามาลองทำกันนะครับ การทำเชิงชายนะครับ ก็เริ่มต้นจากนี้นะครับ เราไปที่ นี่ครับ ในแท็บ Architecture นะครับ แล้วก็มาที่ Roof ครับมาในคำสั่ง Roof นะครับ คลิก drop down ลงมา ก็จะเจอชุด คำสั่งนะครับ ไม่เป็นหลังคานะครับ หลังคาปั้นหยาหลังคาจั่วนะครับ ฝ้าชายคานะครับ เชิงชาย แล้วก็รางระบายน้ำครับเดี๋ยวเราจะทำตัวนี้ครับ fascia เชิงชายนะครับ ก็ เข้าสู่คำสั่งครับ คลิกเลือก คำสั่งเชิงชายครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเป็นพื้นฐานของ ตัว โปรแกรมมาก่อนเลยนะครับ ผมคลิกเลือก เอาที่เป็นพื้นฐานของโปรแกรมมาก่อนเลยนะครับ เพื่อจะได้ดูความแตกต่างนะครับ จากนั้น เมื่อเราคลิกได้แล้วเราก็นำมาคลิก ใน บริเวณชายหลังคานะครับ คลิกที่บริเวณชายหลังคา คลิกครับ คลิกนี่ นะครับ คลิกนี่นะครับ แล้วก็คลิกแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ มาคลิกที่หัวลูกศร modify ตัวนี้นะครับ เพื่อออกจากคำสั่งเดี๋ยวจะกด escape ก็ได้ นะครับ สิ่งที่น่าสนใจที่เราได้เห็นก็คือนะครับ เจ้าตัวเชิงชายเนี่ยนะครับเจ้าตัวเชิงชายเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าหนึ่งก็คือเขาเนี่ย นะครับล้นออกมาจาก ชายหลังคานะครับล้นมาจากชายหลังคา นะครับ ก็รูปร่างหน้าตาก็แปลกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวเรามา ปรับแก้กันนะครับนะเดี๋ยวเรามาปรับแก้กัน นะฮะแล้วอีกอย่างหนึ่งก็ เวลาในบ้านเราเนี่ยนะครับ เชิงชายของเราในบ้านเราเนี่ยเราก็จะมักจะต้องมีส่วนที่เป็นเชิงชายทับเชิงชายนะครับ หรือว่า ปั้นลมทับปั้นลมเนาะที่ในแบบบ้านเรา ที่ทำกัน แต่ปัจจุบันเนี่ย ถ้าไม่คิดอะไรมากเนี่ยนะก็สามารถที่จะปิดเชิงชายได้อย่างเดียวเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้ามีปิดลอนเนี่ยก็กรณีที่เป็นหลังคาเป็นลอนเนาะ นะครับเดี๋ยว ถ้ากรณีที่เราคลิกอย่างต่อเนื่องเนี่ยครับจะทำให้เชิงชายเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกัน แล้วเราจะสามารถที่จะ ลบหรือทำงานต่อเนี่ยได้ง่ายนะครับเนี่ยเราก็คลิกเชิงชายก็ลบทิ้งไปเลยทีนี้ เราจะมาทำเชิงชายกันต่อนะให้ตัวเชิงชายเนี่ยมัน หลบเข้าไปอยู่ตรงบริเวณ ชายหลังคาหรือชายกระเบื้องหลังคานะครับอย่างนี้ครับ แล้วก็คลิกไปที่ ส่วนที่เป็นหลังคานะครับ แล้วมาดูที่ตรงนี้ครับ นะครับ rafter cut ครับ ตอนนี้มันเป็น bump cut อยู่นะครับ bump cut อยู่ เราปรับให้เป็น to cut bump ครับ ปรับให้เป็น to cut bump นะฮะปรับให้เป็น to cut bump นะครับ แบบนี้ นี่ปรับครับ เมื่อเราปรับเสร็จเรียบร้อยสังเกตครับ สังเกตที่ชายหลังคาครับ ก็จะเปลี่ยนไป เดี๋ยวผมกลับปรับอย่างเดิมกันเนาะ จะเป็นแบบนี้นะครับถ้าเราคลิก ชายหลังคาก็จะเปลี่ยนไป นะครับแล้วเมื่อเปลี่ยนไปเรียบร้อยนะครับ เราก็ เรียก นะครับ ขออนุญาตออกจากคำสั่งเดิมก่อนนะครับ เราก็เรียก architecture นะครับ แล้วก็เชิงชาย คราวนี้เราก็คลิกครับ คลิก แล้วก็คลิกโอ้โห เชิงชายไฮโซมากๆนะฮะ รูปร่างหน้าตาครับ เชิงชาย เงยออกมางี้เลยนะครับ ไม่เป็น ตั้งฉากหรือเป็นดิ่งลงไปเนาะนะครับเดี๋ยวเราคงต้องปรับแก้กันนะครับ วิธีการเดี๋ยวเราปรับกันเดี๋ยวเรา ลบตัวนี้ทิ้งก่อน นี่ครับ มาที่ เชิงชายครับ ตรงนี้ครับข้อสังเกตตัวต่อไปครับ ก็คือองศาของ การทำชายหลังคานะครับ ตรงนี้เราก็ปรับให้เป็น 90 องศาเนาะตั้งฉาก Enter ครับ แล้วเราก็เรียกเชิงชายมาใช้ทีครับเชิงชายที่90 องศาครับ 90 องศา เสร็จแล้วเราก็เอามาคลิกเลย คลิก คลิก นะครับ แล้วก็คลิก แล้วก็คลิก นี่แหละครับ เชิงชายก็จะเดินรอบตัวอาคารเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แบบนี้ นี่ นะครับ ก็ได้เชิงชายมาแล้วนะครับวิธีหนึ่ง นะครับ ทีนี้ อย่างที่เรียนนะครับว่าถ้าเราจะทำเชิงชายในแบบในฉบับบ้านของเราเนี่ยบ้านเราต้อง มี ปิดลอนด้วยนะครับ เรามาทำยังไงให้เป็นเชิงชายแบบมีปิดลอนด้วยนะครับ เราก็ ลบตัวนี้ทิ้งก่อน นะครับเอาละครับ ก็มาที่นะครับในการทำ เชิงชายแบบมีปิดลอนเนี่ยเราก็ต้องสร้างก่อนนะฮะสร้างตัวเชิงชายของเราขึ้นมาด้วยก่อนนะครับข้อแรกครับเราไปที่ architecture นะครับ แล้วก็เลือก fascia นะครับหรือเชิงชาย ที่สำคัญครับ อยากให้ ทำเป็นกิจนิสัยคือเรื่องของการ duplicate นะครับทีนี้ผมก็ทำการ edit type นะครับ duplicate เพื่อสร้างเชิงชาย ในแบบที่เป็นแบบของเรานะครับ ในแบบที่เป็นแบบของเรา หรือว่าเชิงชายที่ใช้กับตัวอาคารของเราครับ duplicate ครับ ตั้งชื่อครับ ก็เป็นเชิงชายเนี่ยภาษาไทยเลยแล้วกันเนาะ เชิงชาย 03ผมใส่ 03 แล้วนะครับ เพราะ ตั้งชื่อแล้วแต่ ทุกท่านเลยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่เป็น 03 ไป เพราะว่าผมมีตั้งไปก่อนหน้านี้เนี่ย2ตัวแล้วนะครับ ก็อัพเป็น 03 นะครับ แล้วก็คลิกโอเค นะครับ ข้อสังเกตครับ มาดูตรงนี้นะครับ ตัวโปรไฟล์นะครับเดี๋ยวเราจะมาปรับตรงนี้กันนะครับ โปรไฟล์ ที่มากับตัว โปรแกรมเนี่ยที่เขาเซตให้เราเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับ แต่เราจะไม่ใช้นะครับ เราจะใช้ในแบบของเรา แล้วก็สังเกตว่าเมื่อกี้ตอนที่เราทำไปเนี่ยจะเป็นสีเขียวๆเนาะนะครับเพราะว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยน material นะครับ ยังไม่ได้เปลี่ยน material นะครับ ยังเป็น by category อยู่ เดี๋ยวเราจะปรับกัน นะครับ เอาละ ตรงนี้เรา โอเคไปก่อน นะครับ เราโอเคไปก่อน เรา duplicate แล้วเราก็โอเคไปก่อนนะครับเราก็สังเกตครับว่าเราก็มีเชิงชาย ของเราขึ้นมาแล้วนะครับ ทีนี้ในการสร้างเชิงชายใน เอกลักษณ์แบบไทยๆเรานะครับ ก็ไปที่ไฟล์ก่อนเลยนะครับ แล้วก็ สร้าง new ครับ new แล้วก็ สร้างเป็น new family new family นะครับ ก็ทำความเข้าใจอีกนะครับสำหรับท่านที่มีโอกาสได้เปิดมาใหม่นะครับ ก็ new family เนี่ย family ก็เหมือนถ้าใน AutoCAD เนี่ยก็จะเหมือนเป็นบล็อกนะครับ แต่ว่าใน Revit เนี่ยก็ใช้คำว่าเป็น family ครับเอาครับ เมื่อเราเข้ามาในส่วนที่เป็น new family เรียบร้อยแล้วนะ สิ่งที่ทุกท่านต้องหานะครับ ต้องหานะครับ หาคำนี้ หาคำนี้ นะครับหาคำนี้ เจอแล้ว หาไฟล์ตัวนี้ครับ Metric Profile นะครับ ก็ด้วยความที่ เราใช้หน่วยมาตราเมตริกนะครับในการทำงานเนี่ยดังนั้นเราจึงจำเป็นต้องหาโปรไฟล์ที่เป็นเมตริก มาใช้ในการสร้างวัตถุให้กับตัวชิ้นงานของเรานะครับหาคำว่า Metric Profile ซึ่ง บางท่านนะครับก็จะอยู่ นะครับผมให้ดูเส้นทาง นะครับ ก็จะอยู่ในไดซีเนาะนะครับในโปรแกรมนะฮะอาจจะอยู่ใน Program Files นะครับ Program Data ก็แล้วแต่นะครับ ในส่วนที่เครื่องของเราหรือโปรแกรมของเราเนี่ยได้ทำการติดตั้งลงไปนะครับหาคำว่า Autodesk นะครับและหาคำนี้นะครับ RVT นะครับก็อันนี้ขึ้นอยู่กับ Revit เวอร์ชันของแต่ละท่านนะครับว่าเป็นเวอร์ชันไหนกันนะครับอาจจะเป็น 19 บ้าง 2019 2020 บ้างแล้วแต่นะครับหาคำนี้นะครับหา Family Template นะครับแล้วก็หาว่า English นะครับ บางคนบางท่านเนี่ยก็อาจจะอยู่ใน Family Template Thailand ก็มีนะครับบางคนตรงนี้อาจจะเป็น English 1 ก็มีนะครับ แต่โดยโครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับหาคำนี้ให้เจอแล้วนะครับ เมื่อหาเจอแล้วนะครับเมื่อหาเจอแล้วนะครับ นะฮะเมื่อหาเจอแล้วเราก็หาในโฟลเดอร์ของตัวในไดรฟ์ C ของเราเนี่ยแหละครับเดี๋ยวนะอยู่ไหนแล้วเมื่อกี้ผมหาเจอแล้วอ้าวแล้วครับ Metric Profile คลิกแล้วก็จะมีภาพ Preview ให้เราดูด้วยนะฮะเมื่อเราคลิก Metric Profile แล้วนะครับก็มีภาพ Preview ให้เราดูด้วยแล้วก็ Open มา อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง shape ของ วัตถุครับนะ shape ของวัตถุนะครับมา ในการสร้าง shape ของวัตถุครับ มันจะเป็น section นะตอนนี้สิ่งที่เราจะทำเนี่ยจะเป็นหน้าตัดของเชิงชายนะเป็นหน้าตัดของเชิงชาย นะครับ มาในส่วนนี้เราใช้ตัวนี้ครับเราต้องทำเส้นล่างสีเขียวๆนี่ก็คือเป็นเส้นล่างนะฮะ เป็นเส้นล่างนะครับเป็นเส้นล่าง เราสร้างเส้นล่างเพิ่มครับไปที่ reference plane reference plane นะครับสร้างเส้นล่าง เราคลิกไปก่อนปื๊ด นะครับ ข้อที่น่าสนใจอันต่อไปครับสังเกต ตรงนี้ครับ ระยะที่เกิดขึ้นครับ หน่วยที่เกิดขึ้นตรงนี้เนี่ยเป็นหน่วยมิลลิเมตร อันนี้เป็นข้อควรระวังนะครับ เราจะต้องปรับก่อนนะครับ เพราะว่าแบบของเราเนี่ยบางท่านอาจจะใช้แบบก่อสร้างเนี่ยแบบที่ทำเนี่ยเป็นหน่วยเป็นเมตร นะครับ บางท่านอาจจะใช้หน่วยเป็นมิลลิเมตรอันนี้ก็แล้วแต่ หน่วยงานองค์กรนะครับ แต่ถ้าเราใช้หน่วยเป็นเมตรเนี่ยต้องปรับก่อนนะครับ วิธีการปรับก็ไปที่ manage ครับ แล้วมาที่ Project Unit ครับเริ่มต้นเนาะปรับแก้หน่วยก็ไปที่ Manage ครับ Project Unit ครับ หรือจะพิมพ์อักษรย่อนะครับ UN ก็ได้นะครับ Project Unit ครับมาครับ เริ่มต้นตรงนี้ครับ จาก range เนาะ เป็นมิลลิเมตรอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะปรับกัน นะ คลิกไปแล้วก็ ปรับจากหน่วย มิลลิเมตรนะครับ และจุดทศนิยมนะครับ ให้เป็นเมตร แล้วก็จุดทศนิยมเป็นจุดทศนิยม2ตำแหน่ง แบบนี้ครับ แล้วก็โอเคไป นะครับ เสร็จแล้วก็ สังเกตครับ นี่จากนี้ฮะ จากเมื่อกี้เป็นมิลลิเมตรอยู่เนาะตอนนี้เปลี่ยนเป็นเมตรแล้ว โอเคไปเอาครับ กลับมาดูใหม่อีกครั้งหนึ่ง เห็นไหมครับว่า หน่วยก็จะเปลี่ยนแล้วจะเป็น 0.06 แล้วก็คือจะ มีค่าเป็นเซนติเมตรเป็น6เซนติเมตรอะนะครับภาพที่เห็นอยู่ตรงนี้ โอเคนะครับมาต่อเลยนะครับ จากนั้นเราก็ใส่ reference plane อีกครั้งนึงครับ ในการสร้าง reference plane ก็เลือกไปที่ create นะครับก็มาเลือกที่ reference plane สร้างอีกสักเส้นหนึ่งครับ มานะครับ ปรับแต่งขนาดครับ ส่วนแรกเนาะนะครับ ตัวเชิงชายเนี่ยที่บ้านเราใช้เนี่ยก็จะเป็นเชิงชายที่มีขนาดความหนาอยู่ที่1นิ้วนะครับเป็นความหนาขนาด1นิ้ว1นิ้วก็ 0.025 เมตรนี่แล้วก็ คลิกเลือกที่เส้นนอกครับนี่ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำความเข้าใจนะครับในการคลิกเส้นต่างๆเหล่านี้นะครับ ว่าถ้าเราคลิกที่เส้นนี้นะครับ จะเป็นการปรับระยะ ของตัวเส้นนี้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการจะปรับระยะ จุดนี้นะครับ และให้ ทางขวามือนี่ยังคงที่อยู่ไม่ปรับเปลี่ยนเนี่ย ก็ต้องมาคลิกเลือกที่เส้นนอกนะครับ อันนี้เชิงชาย3ส่วน4นิ้วก็ประมาณ 1.8 เซน 0.018 เรียบร้อยนะครับ ตัวเชิงชายนะครับ เป็นเชิงชาย 8 นิ้วนะมา reference plane ครับ8 นิ้ว 8 นิ้วกี่เซนเอ่ย8 นิ้วก็ 20 เซนติเมตร แล้วก็เส้นต่อไปครับ ทับเชิงชาย ทับเชิงชาย 6 นิ้ว6 นิ้ว 15 เซน ก็จะ ขึ้นไป 0.15 น่าแบบนี้ครับ ได้แล้วนะครับ เอาละต่อไปเราก็เขียนเส้นหน้าตัดของ เชิงชายแล้วก็ทับเชิงชาย ตาม เส้นล่างเลยครับ เขาก็จะมี snap ให้กับเราโดยอัตโนมัตินะครับ แบบนี้ เอาละครับ เส้นล่างที่ไม่ใช้เราก็ ลบทิ้งไปนะครับ จริงแล้วไม่ลบก็ได้นะครับ เพราะว่า เขาก็จะไม่ไปปรากฏหรือไม่ไปแสดงในตัวแบบของเราอยู่แล้ว เอาละเราได้ หน้าตัดของเชิงชายมาแบบนี้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น ก่อนที่จะ นำไปใช้ครับ ต้องเซฟเก็บไว้ก่อนครับ เดี๋ยวหายนะครับ ก็คลิกไฟล์ นะครับ แล้วก็ save as นะครับ save as เลือกเป็น family นะฮะเลือกเป็น family เอาครับ ตรงนี้ มีของเก่าอยู่เยอะแยะ งงมากเลยนะครับ เอาเป็นเชิงชาย นะครับ เอาเป็นเชิงชาย3แล้วกันนะ จะได้ตรงกับ ที่ผมเลือกไว้เชิงชาย3ตั้งชื่อครับ ตั้งชื่อนะ ตั้งชื่อเสร็จ เราก็คลิก save ครับ คลิก save เลยเอาละครับ รอเครื่องประมวลผลนิดนึง จากนั้นครับนำเข้าสู่โปรเจกต์ของเรานะนำเข้าสู่อาคารของเราครับนำเข้าสู่โปรเจกต์ของเรา นะครับ ด้วย load into project คลิกครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็มาแล้ว มาแล้วนะครับ เราก็ ไปดูที่ เราก็มาที่ architecture ครับ roof แล้วก็ fascia แล้วเราก็คลิกเลือก เชิงชาย3นะฮะหรือเชิงชายที่ทุกท่านตั้งชื่อไว้นะครับ ของผมตั้งชื่อไว้ที่เชิงชาย3แล้วเราก็มาที่ Edit ครับ มาที่ตรงนี้นะครับ เราจะปรับเปลี่ยนนะฮะจากของเดิมที่เขา มีอยู่เป็นแบบนี้นะครับ M Fascia Flat นะครับ เปลี่ยนครับ คราวนี้เราก็จะเปลี่ยนเป็น เชิงชาย 3 นี่นะครับ ที่เราได้มาเมื่อสักครู่นี้นี่เชิงชาย 3 นะครับ เปลี่ยนแล้ว แล้วเราก็ เปลี่ยน material เขาสักหน่อยครับ จาก by category เราก็เปลี่ยน material ครับ ผมเลือกเป็น นะฮะ เลือกเป็น wood ซึ่ง ตัว texture เหล่านี้เนี่ยเราสามารถที่จะ insert เข้ามาได้นะครับนี่ผมเลือกเป็น wood นะครับ wood stand แบบนี้แล้วกันนะครับ เราสามารถ insert เข้ามาได้นะครับ ต่อไปก็คลิก โอเค นะครับ เรียบร้อยครับ จากนั้นก็ คลิกโอเคครับผมเชิงชายของเราก็มาแล้วนะครับปะทีนี้เราก็จะไปที่หน้า 3 มิติครับ ไปที่หน้า 3 มิตินะครับ อย่าลืมครับ องศาครับ ต้องปรับเปลี่ยนครับเป็น 90 องศา แล้วเราก็ทำการคลิกครับ คลิก คลิกให้รอบบ้านครับ อ๋อ นะครับ คลิกให้รอบบ้าน นี่ อ๋อนะครับ คลิกให้รอบบ้านครับ นี่นะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นครับ จะเห็นได้ว่า ตัวเชิงชายของเราเนี่ย ก็ยังอยู่ นอก ชายหลังคา เอ๊ะ เกิดจากอะไรนะครับ เดี๋ยวเรากลับไป ปรับเปลี่ยนแก้ไขกันนะครับแต่ตรงนี้เรา คลิกถูกไปก่อนนะครับ ก็มาที่ตัว คลิกที่เชิงชาย นะครับมาคลิกที่ตัวเชิงชายนะครับ แล้วเราก็ อาจจะต้องไป ปรับเปลี่ยนนะครับปิดท้ายนะครับ เดี๋ยวต้องปรับเปลี่ยนในส่วนของตัวเชิงชายตรงนี้นะครับ เปลี่ยน รูปแบบเปลี่ยนตำแหน่งเขานิดหนึ่งนะครับ นะครับ to cut ปั๊มเรา ตั้งไว้หรือไม่ถูกต้องแล้วเนาะ to cut ปั๊มอันนี้เปลี่ยนแล้ว นะครับ คงต้องไปเปลี่ยนที่ตัว Family ของเขา นะครับ ก็ไปที่ไฟล์นะครับ อาจจะสร้าง Family ขึ้นใหม่นะครับ หรือว่า Open นะครับ Open ไปที่ Family นะครับ ตัวที่เราเขียนไปนั่นแหละครับเรียก Open Family แล้วเราก็เลือกไปที่เชิงชาย 3 แบบนี้นะครับ Open ขึ้นมา แบบนี้สังเกตครับ จุดตัดของเส้นล่างนะครับ จุดตัดของเส้นล่างที่เป็นเส้น guideline เริ่มต้น start เนี่ยเขาอยู่ที่บริเวณมุมบนด้านขวาของ section เนี่ยนะครับ ก็ทำให้ตัวเชิงชายเนี่ยเขานับจุดหรือว่าเริ่มเส้น start การติดตั้งเนี่ยที่ จุดนี้นะฮะที่จุดนี้นะครับที่จุดนี้ ฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนให้เขา มานับ ที่จุดนี้แทน นะครับ จุดเริ่มต้นหรือว่าจุด start นะครับนี่นะครับหรือ base point ถ้าใน AutoCAD ก็คือ base point นั่นเองนะฮะเป็นตำแหน่งที่เป็น base point เนี่ยอยู่ที่จุดตัดของเส้นล่างสีเขียวนี้ แต่เราจะเปลี่ยน base point เขาครับ เราก็ครอบเขาทั้งหมดเลย แล้วเราก็ move เขาครับ จับที่ snap end point ตรงนี้ แล้วก็วาง แบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็ save ครับ เตรียม save ครับ แล้วก็ save ไป นะครับ แล้วที่สำคัญครับก็นำเข้าสู่โปรเจกต์ครับ คลิก นำเข้าสู่โปรเจกต์นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ให้เขาแทนที่เลยนะครับ เราลองไปดูในภาพสามมิติดูครับ นี่แหละครับ เรียบร้อยครับ เชิงชายของเราก็ถูก ปรับเปลี่ยนให้ได้โดยอัตโนมัติทันที นะครับ เชิงชายแล้วก็มีสีตามที่เราเลือกผิววัสดุไว้ด้วยนะครับ ครับผมเรียบร้อยครับกับการทำเชิงชาย ของหลังคาปัญญาโดยการใช้โปรแกรม Revit นะครับผมก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับ ถ้าชื่นชอบกดกระดิ่งกด Subscribe นะครับ และแน่นอนครับต้องขอขอบคุณนะข้อมูลความรู้ต่างๆนะครับ ในการทำคลิปในครั้งนี้ก็ขอขอบคุณบริษัท BIM Consult นะครับที่เอื้อเฟื้อข้อมูลความรู้ให้กับเรานะครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับสำหรับวันนี้ ฝากไว้เท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ